น่าคิดอยู่นะพ่อว่านะ ถ้าพ่อไม่ออกด้วยธรรมและวินัยนี่ สัตว์โลกจะไม่จมลงมหาเวจีนรกหมดหรือพวกพระเถรเณรจีบาตุติกา กรรมเพราะไปประมาทจากจ้วงหลวงตามหาบัวมันก็หนักตั้งแต่สมัยนั้น ลงนรกกันไม่ใช่ว่าน้อยๆนะลูกนั่น ฟังป้าผู้หลักผู้ใหญ่ ทางข้าราชการนะผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ใช่ธรรมดานะลูก อันนี้เรื่องไม่เป็นเรื่อง มงคลตื่นข่าว หรือว่าครูบาอาจารย์ยังไม่บรรลุถึงแค่โสดาบันเลย ยังเป็นมงคลตื่นข่าว กาลามสูตร หลักธรรมหลักวินัยนี่ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้นี่ ถึงกาลามสูตรด้วยความเชื่อ อีกอย่างเชื่อ10 อย่างนั่น แล้วทำไมครูบาอาจารย์จึงไม่ศึกษาความรู้ จึงไม่พินิจพิจารณาวิเคราะห์ดูพลอยให้ตัวเองตัวละกรรมลำบาก ยังไม่พอยังให้ลูกศิษย์ลูกหาตัวละกรรมลำบากไปด้วยนี่ที่ลูกมันน่าเกลียดนะ เพราะว่ามันน่าเกลียดไม่ใช่อะไรหรอก ประเพณีของพระอริยะนี่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ประเพณีของพระอริยะเชื่อคนง่ายได้ที่ไหนใช่ไหมนะ ไม่ได้ผมโสดาบันนี่ประเพณีของอริยะนี่ ก็ไม่เชื่อใครแล้วลูก เชื่อแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แค่นั้น เชื่อหลักธรรมหลักวินัย เชื่อพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ถูกต้องดีงาม แล้วทุกวันนี้ก็ว่าสายนั้นเป็นพระอรหันต์ สายนี้เป็นพระอรหันต์พระสายป่า แล้วทำไมจะต้องเป็นบุคคลที่ตื่นข่าวอยู่ แล้วทำไมจึงเป็นบุคคลที่เชื่อ โดยที่ไร้เหตุผลอยู่ พ่อก็เลยไม่ลงใจเพราะพูดตามความเป็นจริง อะไรก็ตามเนี่ยพ่อไม่ลงใจนะลูกนะพ่อพูดตรงๆการเชื่อมันก็ต้องสมเหตุสมผล ไม่ใช่ว่าเชื่อเลยหรือค้านเลย มันก็ต้องสมเหตุสมผลในการเชื่อหรือการค้าน ที่พ่อค้านนี่พ่อสมเหตุสมผลของพ่อที่ ถ้าว่าเป็นภริยะบุคคลชั้นสูงสุด ทำไมจะต้องเชื่อคนนั้นคนนี้มากมายก่ายกองขนาดนั้น ทำไมจึงเป็นบุคคลที่มงคลตื่นข่าวอยู่ แล้วก็ลามาสู่ทำไมจึงไม่ยกไว้สอนลูกศิษย์ลูกหา พลอยให้ลูกศิษย์ลูกหาตกและกำลำบากต่อไป เพราะว่ามันไม่งามที่พระเราจะทะเลาะเบาะแว้งกันเอง ไม่อยากได้ยินลูก พ่อนี่ฟังนะนี่พ่อนี่ไม่ใช่ว่าพ่อจะเชื่อใครง่ายๆนี่ พ่อเชื่อศาสดาเอกของโลกคือพระพุทธเจ้าพ่อไม่ได้เชื่อคนอื่นเลย ฟังหูไว้หู ฟังแล้วก็มาเอามาพินิจพิจารณาไต่ตองดู ถ้าจะพูดก็คนนี้ก็พูดมาว่าอย่างนี้เนี่ยพวกเธอมีความคิดว่าอย่างไง เป็นจริงอย่างนั้นไหม นอกจากจะแกล้งถามเพื่อหาสาเหตุ แต่จะให้พ่อเชื่อเลยไม่มีทาง